สวัสดีครับ พบกับช่อง DB Toy Model กันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ก็จะมารีวิวงาน Dragonball Memory นะครับ ก็มาถึงรางวัล C แล้วนะครับผม เป็นซุนโกคู Super Saiyan Blue นะครับ ด้านหน้าเป็นอย่างนี้ครับ ด้านข้าง ด้านหลัง ข้างหนึ่ง ข้างบนก็เป็นชื่องานชื่อรางวัลแล้วก็ล็อตนะครับผม เหมือนเดิมครับ แกะกล่องมาก็จะเป็นกล่องน้ำตาลด้านในนะครับผมอีกชั้นหนึ่ง ตัวนี้ผมก็มีมาตั้งนานแล้วนะครับ หลังจากแกะซองพลาสติกมาก็จะเจอสองชิ้นนะครับผม ก็จะเป็นตัว เพของเรานะครับ ชิ้นหนึ่ง แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งจะเป็นก้อนค้ำนะครับผม ตัวนี้จะไม่สามารถถอดได้นะครับ อาจจะเป็นชิ้นเดียวเลย ส่วนถ้ายืนแบบไม่มีก้อนค้ำยืนได้นะครับผม โอเคอยู่ ยืนง่ายกว่าเบจิต้านะครับเบจิต้าคุณยืนค่อนข้างยาก อ่ารายละเอียดดูใกล้ๆนะครับ อ่าส่วนผมก็จะเป็นสีฟ้านะครับ แต่ว่าจะไม่มีการลงเข้มอ่อนนะครับผม นี่ เหมือนเดิมครับ ส่วนผมจะมีการแซะร่องนะเป็นร่องทั้งหัวเลยทั้งผมเลยเห็นไหม ให้ดูมีมิตินะครับ อืม เหมือนจะมีตำหนินิดนึง เป็นเอ่อรอยน่าจะเป็นรอย นิดหน่อยส่วนผมนะครับ อ่าตัวนี้ก็จะเหมือนรางวัลเอ่อรางวัล A เลยนะครับท่าทาง ดึงผ้าพันข้อมือนะครับเหมือนกันเปลี่ยนแค่สีผมนะครับ คิ้วอะไรก็เป็นสีฟ้านะครับผม ส่วนตรงชุดด้านในก็มีการ ไฮไลท์เข้มอ่อนนะครับนี่ ไม่ได้ลงเป็นสีเดียวนะครับ เนี่ย เห็นไหม ชุดด้านนอกด้วยครับผม ตรงรอยยับเนี่ยจะลงเป็นสีเข้ม ด้านหลังเหมือนกันเห็นไหม ช่วงที่ ไม่โดนแสงอ่ะ จะเข้มหน่อย ไอ้คำนี้แปลว่าอะไรใครรู้ก็ คอมเมนต์บอกได้นะครับ แต่ช่วงแรกๆของโงกุลน่ะจะเป็นสำนักเต่า ซึ่งผมจำได้ว่าไม่น่าใช่ตัวเนี้ย อ่า แล้วก็มีช่วงหนึ่งที่เปลี่ยนเป็นสำนักเจ้าพิภพ ที่ดูในการ์ตูนก็ไม่ใช่ตัวนี้นะเป็นตัวนี้แปลว่าอะไรใครรู้ก็ คอมเมนต์บอกกันได้นะครับหรือถ้าผมผิดพลาดข้อมูลตรงไหนก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผม อ่าส่วนกล้ามเนื้อก็เหมือนเดิมครับ จะมีการลงเข้มตามร่องเนาะแต่ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ นี่กำลังดึงผ้าพันข้อมือ ส่วนตรงกลางก็เป็น ผ้าพันส่วนเอวนะครับ อ๋อก็ไม่มีการลงสีอะไรนะ ที่โดดเด่นนะครับเป็นสีเดียวเลย ส่วนกางเกงก็ เช่นเดิมครับเหมือนตัวอื่นๆจะเป็นรอยยับนะครับผม และส่วนรอยยับที่ ส่วนรอยยับก็จะมีการลงสีเข้มนะครับ นี่ ให้เหมือนเล่นกับแสง ส่วนที่ไม่โดนแสงก็จะมืดๆนิดนึง ข้างหลังก็จะเห็นชัดเลย เห็นไหม ส่วนที่โดนแสงก็จะสว่างหน่อย ส่วนที่ไม่โดนแสงก็จะทึบๆอ่า แล้วก็ เหมือนจะมีตะเข็บกางเกงด้วยนะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าตั้งใจทำหรือเปล่าทั้งสองข้างเลย มีตะเข็บกางเกงด้วย อ่าส่วนรองเท้าตัวนี้ก็เหมือนรางวัล A นะครับ จะมีการไล่สีอยู่นะครับผม นี่ ตามพวกขอบเนี่ยจะลงสีเข้มๆนะครับ สาเหตุที่ผมไม่ค่อยพูด ชื่อสีเพราะว่าผมจริงๆผมตาบอดสีนะครับ จะมองออกเฉพาะสีที่มันแบบว่าเห็นได้ชัดจริงๆ อย่างเงี้ยสีฟ้าอย่างเงี้ย น้ำเงินกับฟ้าเนี่ยผมชอบ จำสลับกันน้ำเงินฟ้าส้มเหลืองอย่างเงี้ย ผมจะแยกไม่ค่อยได้ยังขออภัยด้วยนะครับถ้าพูดสีไหนผิด อ่านี่รองเท้าก็จะประมาณนี้นะครับ เนี่ยสีอ่อนเนี่ยตรงขอบขอบมันจะเข้มๆนะครับ ส่วนรองเท้าเนี่ยทำสวยดี ส่วนอื่นไม่เน้น <laughs> ในรองเท้า อ่า เดี๋ยวลองมาเปรียบเทียบกับรางวัล A ดูนะครับสีเหลือง อ่า นี่ เห็นไหม อ่าที่เปรียบเทียบเห็นได้ชัดนะครับก็คือสีนะครับผม ส่วนสีเสื้อนี่ก็เหมือนจะคล้ายๆกันนะครับ ก็เหมือนกันแหละ อืม ต่างกันแค่สีผมนะครับผม สีผมสีคิ้ว ส่วนอื่นก็เหมือนกันนะครับ แต่เหมือนจะเห็นส่วนต่างนิดนึง เหมือนรองเท้า ของผมสีเหลืองมันจะสีเข้มกว่าไหม อ่าในกล้องจะมองไม่ค่อยออกนะครับ เหมือนรองเท้าสีเหลืองจะเข้มกว่านิดนึง แล้วก็เหมือนพื้นกางเกงของผมสีเหลืองมันจะ เงาเงาแววแววกว่า ไม่รู้ผมคิดไปเองหรือเปล่านะ ถ้าดูของจริงเนี่ยมันจะดูแบบเงาเงาแววแววอันนี้มันจะดูด้านๆนิดนึง นอกนั้นก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็ประมาณนี้ อ่าส่วนความสูง ความสูงตัวนี้น่าจะเท่ากับรางรางวัล A ก็คือ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด เซนนี่แหละ ยี่สิบเจ็ด เซนนะครับ จากพื้นถึงปลายผมตรงนี้นะครับ ยี่สิบเจ็ด เซน รายละเอียดคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับงานปี สองพันสิบเจ็ด ก็ถือว่าไม่ได้แย่นะ หาค่อนข้างยากนะครับแถมราคาก็เริ่มจะไปไกลแล้วด้วย โอเคครับผมสำหรับรางวัล C ก็ ไว้เพียงเท่านี้นะครับเหมือนเดิมครับถ้าใครชื่นชอบคลิปก็อย่าลืมกดถูกใจกด subscribe กดกระดิ่งนะครับเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆนะครับผม ไว้เจอกันใน รางวัลถัดไปนะครับ last one นะครับผมสวัสดีครับ